สวัสดีค่ะ ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ นาฬิกานะคะจาก Gucci ก็ถือว่ารุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ฮิตเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ รหัสเขาจะคือ YA 142305 นะคะ หรือจะเป็น GG 2570 นะคะ เขาจะมาในขนาดไซส์อยู่ที่หน้าปัดนะคะ 41 มิลนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับสายเขียวแดง ซึ่งเป็นสาย signature นะคะของแบรนด์ Gucci แบบนี้เลยนะคะ สายก็จะเป็นสายผ้าแบบที่เราเห็นเลยนะคะ ตัวอันนี้ก็จะเป็นปั๊ม Gucci นะคะ นี่ตรงปลายนะคะ หน้าตานะคะ หน้าปัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีคำว่า Gucci เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีคำว่า Gucci เป็นสเตนเลสนะคะ แล้วก็ Swiss made นะคะ 142.3 รายละเอียดต่างๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คือสายนะคะเป็นสาย 2 ชั้นแบบนี้นะคะที่ มีความปรับได้อยู่ด้วยนะคะของสายนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะปรับยังไงนะคะ ซึ่งสามารถปรับได้นะคะตัวรูนะคะก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รูนะคะ ระบบตัวนี้นะคะจะเป็น ETA Quartz นะคะในการ movement แล้วก็สามารถ กันน้ำนะคะได้ลึกถึง 10 ATM เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสายที่กุ้งบอกนะคะว่าสามารถปรับได้นะคะ สามารถปรับได้ถึง 190 มิลนะคะ ถึง 232 มิลเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะเป็น Swiss made ส่วนใหญ่แล้วนาฬิกานะคะของ Gucci ก็จะเป็น 2 ปีนะคะในการ warranty นะคะหรือรับประกันนะคะ คือตัวนาฬิกาอันนี้นะคะ จริงๆแล้วตามในเว็บนะเขียนว่าเป็นของ men นะคะ แต่ว่าตัวกุ้งเองนะคะ กุ้งว่าจริงๆแล้วเขาสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะคะเดี๋ยวกุ้งลองเทียบข้อมือกุ้งให้ดูนะคะ ซึ่งกุ้งเป็นคนข้อมือเล็กนะคะ ข้อมืออยู่ที่ 14 น่าจะได้นะคะ ก็ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูหน้าตานะคะ นี่หน้าตาก็จะแบบนี้นะคะ เป็นสาย ผ้าเขียวแดงนะคะ จริงๆเขียวเขาจะมีความสวยกว่าในกล้องนะคะ ในกล้องจะดูออกแบบดำนะคะ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเพราะแสงหรือยังไงนะคะ ไม่โดน <laughs> คือสีอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะแล้วก็มีตัวสเตนเลสตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นสายแบบนี้ซึ่งเราสามารถปรับได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดของเขานะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล่องนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็จะเป็นใบ หน้าตา warranty ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีออก shop ไหนอะไรยังไง ซึ่งตัวเลขหรือว่ารายละเอียดในนี้บางครั้งก็ไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ บางครั้งก็คืออาจจะหลายๆหลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนกับที่กุ้งรีวิว แต่ว่าให้ดูในส่วนของ ตัวสินค้าดีกว่านะคะ ถ้าเป็นของแท้ยังไงมันก็คือของแท้นะคะ รุ่นนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะ กุ้งก็ว่ามีความแบบคือตัวสายอะค่ะ มีความเขียวแดงซึ่งบ่งบอกได้แต่ไกลว่าคือกุชชี่นะคะ แล้วก็มีความทนทานคือสายเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเกิดเราเบื่อเนี่ยค่ะ กุ้งคิดว่าสายเราเปลี่ยนได้ สามารถเปลี่ยนเป็นหนังได้นะคะสำหรับวันนี้กุ้งก็จบการรีวิวแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ